ห้าฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกหนึ่งห้า รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท พร้อมแล้วออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักค่ะตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสค่ะไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ